เออ
แล้วเหมือนตอนนั้นนะฉันก็มีความกลัวว่าถ้าสมมติเราเอางานที่เราชอบไปทำเป็นงานหลักเราจะเกลียดมัน
เออ
อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญของการทำงานคือมูเตลู
อืม อ่า
ในโฆษณาหนึ่งเรื่อง
อืมอืม
15 วิลูกค้าต้องการพูด 1 2 4 5 6 7 8 9 10 พูดยังไงให้พอใน
อืม
15 วินั้นฉันเป็นคนลงก๊อปปี้ตรงนั้นไงย้อนกลับไปมองอะสักปีที่แล้วอะเราจะตกใจมากเลยว่าแค่ปีนี้กูเหลือคนในชีวิตเท่านี้เองเหรอวะเขาไม่รู้จักเราหรอกไม่เคยอ่านงานเรามาก่อนด้วยแต่แค่รู้สึกว่าขอบคุณที่ข้อความนั้นมันทำให้เขาไม่ได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งสำหรับเราตอนนั้นคือรู้สึกว่า โห คนที่กล้ามันไม่ใช่แค่กล้าเริ่มแต่มันคือการกล้าก้าวออกมาจากสิ่งที่เริ่มไปแล้วด้วย
อืม
การลาออกไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ไม่ใช่ความผิดพลาดด้วย
อืม
นี่แค่รู้สึกว่ามัน ลองดูมันจะได้แบบจะได้เข้าใจไหม
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา Mitrchit และนี่คือรายการคาบแนะแนว
ข้ามแน่แนวเย่
spoil แขกรับเชิญวันนี้หน่อย
อุ๊ยแขกวันนี้เป็นคนดังอยู่แล้วอะ
เฮ้ย
เราชอบมีคนดังมารายการโยโกนะ
เป็นนักเขียน bestseller
จริงเป็นนักเขียน อุ๊ย
เฮ้ย
ชื่อดัง
ชื่อดัง
แล้วมีหลายเล่ม
เฮ้ยตีพิมพ์เยอะ
อุ๊ย อุ๊ยไปพบกับเขากันเลยไหม
โซเอาทุกครั้งพบกันเลยหนึ่งสอง
เอ๊ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฮมนะคะ สุจีพรนุชวงศ์ค่ะนามปากกา Octobrae
เย้
เรียนคณะอะไรมาสาขาอะไรมานะคะ
เออ
ก็เรียนค่ะได้กับสองคนนี้แหละก็คือการสื่อสารมวลชน
ว้าว
สาขาก็คือมาข้องสื่อสารการตลาดค่ะ
เย
เย้เล้ิศ
เมื่อกี้เราได้บอกแล้วว่าเป็นนักเขียนคุณ
อุ้ย
เอ้ย
Octobrae จุดเริ่มต้นมันคือ
ต้องบอกว่าเขียนมาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบม.ปลายอะไรเงี้ยช่วงม.5
อืม อืม
ม.6 แต่ว่าช่วงนั้นอะคือมันจะมีเว็บหนึ่งมันชื่อว่า Storylog ซึ่งในเว็บนั้นคนก็จะเข้าไปเขียนเรื่องสั้นบทความหรืออะไรในนั้น
อืม อ่า
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ามันดูจะเป็นเหมือนไดอารี่เล่มใหญ่เล่มหนึ่งเหมือนกันในออนไลน์อะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปเขียนในนั้นบ้าง
อืมอืม อืม
แล้วจับพลัดจับผลูพี่บก.เขามาเจอพอดี
วาย
เขาก็เลยเหมือนแบบทักมาใน Twitter แบบเอ้ยสนใจมาตีพิมพ์ด้วยกันไหมอะไรอย่างงี้ก็เลยกลายเป็นแบบโอกาสจากตรงนั้น
อืม อ่า
ทำไมถึงไปเขียนในออนไลน์ได้
เออ
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะ base ก่อนที่มันจะเป็นเรื่องยาวอะช่วงนั้นก็คือเหมือนทวิตในทวิตเตอร์อะไรเงี้ย ก็คือเหมือนแบบมี
อืม
acc ในทวิตเตอร์ด้วยอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ตอนนั้นสมัยนั้นทวิตเตอร์มันยังจำกัด140ตัวอักษร
เออ อ๋อ
อ๋อ
<laughs> นึกออกว่าแล้วคือด้วยความที่140ตัวอักษรแม่งต้องพิมพ์หลายอันเกินอะไรเงี้ยพอไปอ่านของคนอื่นก็รู้สึกว่าเราก็น่าจะเขียนได้เหมือนกันนะอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
ก็เลยไปเขียนลงใน
อืม
Storylog
อ๋
ใช่
ซึ่งอันนั้นมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นที่ที่เหมือนคนมาแชร์ความคิด
อ แพลตฟอร์มเหรอ
ใช่
เหรอหรือว่า
เป็นเหมือน feel เหมือน
เด็กดีปะ
เป็นเหมือนแบบกระทู้บอร์ดเด็กดีแต่ส่วนใหญ่มัน
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะแบบเป็นบทความแบ่ง part ถ้าจะไม่ผิดนะมันนานละ
อ่า อ่า
แบ่ง part ให้ว่าเอ้ยเขียนเรื่องอะไรความรัก slice of life แนวทางชีวิต
อืม
อืม
หรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบลองเขียนลงเป็นแบบเป็นเรื่องยาวแล้วก็ลงในนั้นบ้าง
อ่า
ว้าว
ซึ่งเรื่องที่เขียนเป็น feel แบบความรักป่ะหรือว่ายังไง
ก็ด้วยคือเอาจริงอะเป็นคนที่ชอบเขียนมาจาก inspire จากไม่แบบตัวเองก็เหมือนแบบเรื่องรอบข้างอะไรเงี้ยคือเหมือนช่วงนั้นคือมีอะไรก็คือเขียนแต่ละเรื่องก็ตามที่เจอมา
อืม
ซึ่งเขียน มาจากการที่ชอบอ่านด้วยปะถึงเขียนได้แบบ
เออเป็นไปได้
มี
อืม
นะ
อะไรอะไรอย่างเงี้ยปะ
นี่คิดว่าอาจจะเกี่ยวเพราะว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ใช่หนังสือแบบที่เขียนหรอกคือส่วนใหญ่จะชอบอ่านแบบนิยาย
อืม อืม
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
นึกออกไหม
อ๋อ
อ๋อ
คือแบบก็คือ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เหมือนอ่านไปเรื่อยพอเราอ่านเยอะอ่านทั้งในอินเทอร์เน็ตทั้งในที่เป็นเล่มอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็เราก็อาจจะเขียนได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยลองดู
อืม อืม อืม
ย้อนความตั้งแต่ม.ปลายคือ
อืม
เออ
ฉันอะไม่ได้จบสายศิลป์หรือสายอะไรมาฉันเป็นเด็กวิทย์คณิตจ้า
อืม เออเออ เออ
เกิดจากเหตุที่ว่าแม่อยากให้เรียนวิทย์คณิตทุกคนก็น่าจะแบบนึกออก
อ๋
เออเออ
ปะ
อ
นึกออก
ความว่าแม่ตอนนั้นเขาก็แค่คิดว่าถ้าเรียนวิทย์คณิตลูกฉันอาจจะเลือกได้หลายอย่างแต่ก็
อืมอืม
อืมอืมอืม
อาจจะลืมไปว่ากูก็คงไม่เลือกแบบเป็นหมอหรือว่าเป็น
เออ
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยนึกออก
เออเออ
เออ
ปะคือมันก็ไม่ใช่แนวตอนนั้นก็ทะเลาะกับแม่ไปยกนึงเหมือนกันเพราะว่าเหมือนพอมันเป็นเรียนในสิ่งที่เราไม่ชอบส่วนตัวไม่ชอบเลข
เออ อืมอืม อืม
อืม
แล้วพอมาเรียนแม่งก็เครียดแต่ก็ร้องไห้ทุกครั้งเลยที่สอบจนแม่เริ่มรู้สึกว่า
เออ อืม
mental health ลูกกูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แม่ก็เริ่มแบบขอโทษที่แบบตอนนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพอถึงช่วงม.6
อืม
เข้ามหาลัยเขาก็เลยปล่อยเลยอยากเรียนอะไรก็เรียนแบบเรียนอะไรก็ได้ที่มีความสุขเพราะเหมือนเขาค่อนข้างมั่นใจว่าเราสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้
อื
อื
นึกออกปะ
ม
แบบ
มก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้อยากเรียนนิเทศหรือว่าพวกสื่อสารมวลชนอย่างนี้อยู่แล้วปะ
ก็อาจจะเกี่ยวด้วยลึกๆอะรู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนชอบแสดงออก expression ออกไปอะไรจะชอบความม่วนความจอยความสนุกอยากอยู่ในที่ที่สามารถแบ่งปันอะไรให้คนอื่นได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคณะนิเทศมันก็ตอบโจทย์เหมือน
อืม อ่า อื ม
อืม
กันที่จะสร้างอะไรสักอย่างออกไปอะไรเงี้ย
อืม
เป็นคนรู้สึกเองด้วยแหละว่าอยากรู้จักโลกมากขึ้นด้วยความที่แฮมเป็นคนกรุงเทพเนาะคือก็คืออยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นลูกผู้หญิงคนเดียวเข้าใจ
อืม
feel นั้นปะ
เออเออเออ
เออเออ
ฉันก็
เออ
เออ
จะเป็นไข่ในหินพ่อแม่ก็จะค่อนข้างนิดนึงด้วยความ
อืม
อืมอืม
ที่เราเป็นลูกผู้หญิงอะแล้วเหมือนก็คิดเองว่าถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสสักครั้งในชีวิตที่เราจะได้ลองออกไปแล้วก็ใช้ชีวิตตัวเองที่แบบเป็นชีวิตเราจริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ในช่วงที่วัยมันกำลัง20หรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะสนุกดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบแมสคอมชก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจ
อืม เออ
ก็เลยลองยื่นดูแต่ก่อนมันก็ฮิตป้ายคลิปขึ้นดอยแมสทุกปีเข้าใจป่ะเขาวิ่งกันแบบโอ้โห
เออ เอออะไรอย่างนั้นนะ
เออเออ
เออเออ
เออแสดงว่ามัน mass จริงนะเพราะเขาเป็นเด็กกรุงเทพเขาก็
มัน mass แม่
ใช่ไหม
ไปเห็นอะ
มัน mass
เออ
เออ
ค่ะเอางี้ดีกว่าคือช่วงแบบม.4 ม.5 ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคณะนี้เรียกว่า mass comm ก็คือเข้าใจว่า
อืมอ๋ออ๋อ
อืม
มันคือนิเทศม.เชียงใหม่แต่ว่าพอไป search ก็ไม่มีนี่หว่า
เอ
อ๋อ
อะไรคือนิเทศวะกลายเป็นว่าอ๋อมันคือสื่อสารมวลชนมชอะไร
อ เออ
หลังจาก search ปุ๊บโดนยิง ad เลย
เออ
โดนยิง ad
ก็จริง
ขึ้นดอย
เลย
อัลกอริทึมช่ำ
อันกอริทึมชำ
อัลกอริทึมเลย
ช่ำ
ขึ้นดอยช
ช่วงนั้นนะก็คือเหมือนแบบโหแม่ง fresh มากคือไม่รู้
ำอืม
อืมอืม
เลยว่าแบบเราจะเรียนอะไรดีวะทุกอย่างดูเหมือนกันหมดเลยก็เลยปรึกษาพี่เขาว่าเราจะไปทางไหนดีแล้วเหมือนพี่เขาบอกว่าลองเรียน marcom ไหมเพราะมันดูเหมือนนอกจากถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่ได้อยากทำนักเขียนเป็นอาชีพหรือไม่ได้อยากไปในทางนี้จริงๆเรายังสามารถเป็นได้อีกหลายๆอย่างในวงการ
อืม
อืม
นี้ที่มันเป็นวงการแบบ
อืมอืมอืม
อืม
อาจจะแบบเอเจนซี่หรือสื่อดิจิตอลอะไรเงี้ยก็
อืมอืม
อื
เลยคิดว่า
ม
marcom ก็น่าจะต่อยอดได้หลายอย่างเผื่อเราในอนาคตเปลี่ยนใจใครมันจะรู้นึกออก
เฮ้ยเนย
เฮ้ยเออ
ว่า
วันหน้าวันหลัง
จริง
วันหน้าวันหลังวันหน้าวันหลัง
อะไร
จริง
เออ
จริงๆค่ายอาสาก็สนุกเหมือนกันนะ
เออฮะ
เข้าใจปะคือมันเป็นการเหมือนยกทริปเพื่อนไปเที่ยวแต่ว่ากูได้ทำความดีด้วยนึกออกปะคนเราอ่ะพอมันมี
เออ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 
experience ประสบการณ์ด้วย
เออเออ
เออ
กันมันจะทำให้เรายิ่งสนิทกันนึกออกปะเหมือนพอได้ไปลำบากด้วยกันก็รู้สึกว่าอ๋อนี่แหละเพื่อน
เออเออ เออนึกออก โอเค เออ
ลำบาก
จริงลำบาก
ก็ลำบากอยู่นะตอนนั้นอะ
จริงๆมึงผ่านความลำบากมาเหรอ
จริงฝุ่นเอยหนาวเอยร้อนเอย
ฝุ่นเอยหนาวเอยทาสีเอย
ร้อน
เออ
จริง
ห้องน้ำเอย
ดินเออ
ห้องน้ำเอ่ย
ไม่มีตุ๊กแกเอย
ข้าวไม่พอเอ่ย
เอย
ถูก เขียนหนังสือเรียน
เออ
เออ
marketing
จริง
เออ
ไม่ชอบเลข
เออ
เออ
กูฝึกงานเป็น planner
อ่ะ
แน่นอนว่า
นะ
แน่นอนว่า planner
เออ
ใช่ช่วงฝึกงาน
แล้วตอนนั้นหน้าที่รับผิดชอบของความเป็น planner มันต้องทำอะไรบ้างอะ
อืม
ต้องปูก่อนว่าจริงๆ planner ในสายงานพวกเรา มันจะมีเหมือน1 media planner 2 strategic planner ตอนนั้นคือทำเป็น
อืม
media planner วาง media ให้แต่ละสื่อแต่ละแบรนด์อะไรเงี้ยให้แบบกระจายตังค์เขาว่าใช้กับ media ไหนมันถึงจะคุ้มค่าแล้วยอดออกมา engage ดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่เรายังเล็กอะเราเพิ่งเข้าไปเหมือนพี่เขาก็สอนโปรแกรมพื้นฐานก็ส่วนใหญ่ตอนนั้นก็คือทำเหมือนพวก
อืม อืม อืม
monthly report เหมือนวิเคราะห์ข้อมูลส่งให้พี่เขาก่อนพี่เขาจะส่งลูกค้าอะไรเงี้ยเป็นแบบ
อืม
อืม
งานพื้นฐานมากๆตอนนั้น
อืม
ก็ฝึกงานจอย
จอยจอยไปอืม
จอยๆแต่ก็รู้เลยว่าหลังจากฝึกงานเสร็จแล้วไม่ใช่ทาง
เออ
<laughs> เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานเป็นคนที่ไม่ชอบเลขอยู่แล้วไงแต่ก็ยังดันทุรังเอาตัวเองไปเป็น
อืม ลอง
ๆเออ
planner เพื่ออะไร
ลองให้รู้ไง
ลองให้รู้
ไม่แต่มันคือความลองให้รู้แหละเพราะว่าตอนนั้นก็ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรเงี้ยเหมือน
เออ
เออ
อืม
เขาก็บอกว่าก็ไปลองทำก่อนอาจารย์คิดว่าทำได้นะคือมันก็ทำได้แหละแต่ว่าด้วยความที่พอใจมันไม่ไปไง
อืมอืม
เออ
งานมันก็จะไม่ไปตามใจ
ถูก
เออถูก
นึกออกปะก็เลยรู้สึกว่าเราไปหาอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองมากกว่านี้ดีกว่า
อ่า ซึ่งงานนั้นก็คือ
งานแรกก็คือ
คือ
AE <laughs> ซึ่งแบบงงมากคือจับพลัดจับผลูเป็น AE ด้วยความที่เอางี้ดีกว่าคิดว่าเป็นคนพูดรู้เรื่อง
เออ
ส่วนตัวคิดเองว่าฉันสื่อสารกับคนรู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็แอบ
เออ เออ
อืม
รู้สึกว่า AE มันเป็นงานที่พอเป็นแล้วมันทำให้เราเห็น scope ทั้งหมดของงานตั้งแต่ต้นจนจบก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราอยากลองวงการเอเจนซี่อ่ะลองไปเป็น
อืม
AE สักหน่อยดีกว่าจะได้รู้ว่า process มันคืออะไรยังไงอะไรอย่างนี้
อืม
ลองซะหน่อยปุ๊บ
เราเท่าไหร่ได้6 เดือน
เออ
<laughs> แล้วก็เรา
เออ
โอเค
ก็ลองซะหน่อยไง
ก็ลองซะหน่อยก็หน่อยไง
ก็จะหน่อยก็หน่อยจริง
เออก็หน่อยจริง
ยังไม่ปีด้วยซ้ำก็หลังจากที่ได้เป็น
เออ
AE ใช่ไหมคือเริ่ม
อืม
realize กับตัวเองว่าจริงๆอะเรามันไม่ใช่คนที่ชอบจัดการชีวิตคนอื่นขนาดนั้นหมายถึงว่า
อืม
อื
ความเป็น AE อะเขาจะเป็นคนที่เหมือนช่วยจัดตารางงานให้ทุกอย่าง
ม
flow หรือ manage ทั้งหมดตั้งแต่ต้นสายปลายน้ำนึกออกปะซึ่งพอมาคิดดูจริงๆอะฉันอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นสักเท่าไหร่แล้วซึ่ง
อืม อืม อืม
ซึ่งเราไม่ชอบ
ก็ไม่ชอบ
เออ
<laughs> ซึ่งฉันก็ไม่ชอบอีกแล้ว
เออ
เออ
ก็เลยแบบออกมาก่อนใช้ช่วงหลังจากเราออกตอนนั้นมันเป็นช่วงปลายปีไงเราออกประมาณพฤศจิไม่ก็ธันวาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อ่า
แล้วประมาณกุมภาหรือมกราเรารับปริญญามกราใช่ไหม
อืม อ่าอ่าใช่
อ่าอ่า
24 ก็ถือว่าพักเลยตอนนั้นก็คือไปเชียงใหม่ไปแบบ
อ่า อ่า อืม
รับปริญญาเล่นกับเพื่อนไปก่อนก็ถือว่าเป็นแกปหายใจ
อ่า
รับปริญญาเป็นการเล่นกับเพื่อน
อืมแล้วไง
ถูกเราไม่ได้ตั้งใจไปรับปริญญา
ใช่
ถ
อยู่แล้วเราไปู
ก็ไป
ก
เชียงใหม่เพื่อหาเพื่อนกินเหล้า
หาเพื่อน ถูกต้อง
ถูก
ถูก
และตอนนี้ก็คือปัจจุบันยังเป็นตำแหน่งอะไรนะงานปัจจุบันของเรา
เรามาทวนกันนะคะว่าเราฝึกงานได้ตำแหน่ง planner
เออ เนอ
เออ
งานแรกด้วย AE
AE ปัจจุบัน
เป็น creative ค่ะ
นะ
กูบอกเลยว่า
คือเอาจริงอ่ะเนี่ยยังคิดว่าแบบมันก็คงเป็นการ explore ลองไปเรื่อยๆแต่ว่ารู้สึกว่ารอบเนี้ยเป็นรอบที่ค่อนข้าง
อืม
stable ที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองมากที่สุด
อืม
ว้าว
อืม
อย่างนี้ดีกว่าใช่เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตำแหน่ง creative มันเป็น creative copywriter นึกออกปะ
อืม
แล้วแบบอะไรที่ทำให้เลือกครีเอทีฟไปเจอ
อืม
planner มาละไปเจอ
เออไออิมเออ
AE มาละ
ทำไมถึงอยากลองเป็น creative อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึง
เออ
ใช่ไหม
ทำไมถึงวกมาที่ครีเอทีฟ
จริงๆอะปูพื้นฐานต่อตอนทำ AE ใช่ปะก็คือจะมีพี่ที่สนิทกันที่เขาเป็น
เออ
copywriter เป็น creative ก็ไปแบบไปคุยเมาๆแล้วเหมือนพี่เขาก็แบบเพิ่งรู้ว่าเอ้าอีแฮมมึงเขียนหนังสือนี่แล้วทำไมมึงถึงไม่ไปทำแบบ copy ไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเหมือนตอนนั้นนะฉันก็มีความกลัวว่าถ้าสมมติเราเอางานที่เราชอบไปทำเป็นงานหลักเราจะเกลียดมันนึกออกปะ
เออ อ๋อเออ
อืม
แล้วคือเหมือนพี่เขาบอกว่ามึงจริงๆมันก็ไม่ได้ exactly เหมือนกันขนาดนั้นนึกออกปะ
อืมอืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะลองได้เนาะอะไรเงี้ยก็เลยลองยื่น
อืม
port ไปจริงๆอ่ะการเขียนหนังสือมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้งานนี้ด้วยแหละ
อืม อ๋อ
อืม
ใช่เหมือนเขาก็น่าจะเห็นว่าแกเขียนหนังสือได้แกก็น่าจะมีทักษะในการเขียนอยู่บ้างก็น่าจะทำงานนี้ได้อะไร
เออ เออ อืม
มันทำงานเหมือนครีเอทีฟเลย คือเหมือนว่าเราก็จะทำงานรวมนั่นแหละ
อืม
เหมือนแบบก็คือคิดงานตามหลักการครีเอทีฟทั่วไปคิดงานให้ลูกค้าเพื่อตอบโจทย์เขา
อืม อืม อืมอืมอืม
เพื่อตอบ objective เขาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า base หลักของแฮมมาแฮมก็เหมือนจะทำงานนั้นด้วย แล้วก็จะเป็นพวกคนคุมพวก copy เช่นสมมติว่าในโฆษณาหนึ่งเรื่อง
อืมอืม
อืม
15 วิลูกค้าต้องการพูด 1 2 4 5 6 7 8 9 10 พูดยังไงให้พอใน
อืม
15 วินั้น ฉันเป็นคนลง copy ตรงนั้นไง หรือว่าบน KV เนี้ย key message ลูกค้าให้มา2บรรทัดอะไปตัดมาให้มันเหลือแค่1บรรทัดเพื่อที่จะปึ้งคนเห็นแล้วว้าวอยากซื้อผลิตภัณฑ์นี้จังเลย
อืม
ยากนะ
อ๋อ
ก็ยากอยู่แต่ว่าถ้าพูดตรงๆคือมันก็ไม่เหมือนกับงานเขียนไงหมายถึงว่านึกออกปะที่เหมือนพี่เขา
อ๋อเออเออ
เออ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 
เคยบอกว่ามึงไม่ต้องกลัวเพราะมันไม่เหมือนกันซึ่งพอลองไปทำแล้วมันก็ไม่เหมือนกันจริงๆนะ
อืม
เราเขียนเพื่อขายกับเราเขียนเพื่อ express ตัวตนเราออกไปมันคนละอย่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันได้มีทักษะบางอย่างของการเขียนหนังสือที่เอามาใช้กับตรงนี้บ้างไหมมันอาจจะไม่ได้เหมือนแหละแต่มันมีส่วนช่วยหรืออะไรสักอย่างที่มัน
อืม
relate กันไหม
เออหรือเราได้เปรียบกว่าชาวบ้าน
ก็อาจจะมีนะแอบรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นคนเขียนเยอะอ่านเยอะคลังในหัวเราจะเยอะกว่านึกออกปะคลังคำศัพท์ในหัวนึกออกปะสมมติ
เออ เออ
อืม
ว่าเขาอยากได้หนึ่งคำแต่อยากได้ option ของคำหนึ่งคำนั้นอะ
อ๋อ
เออ
เราก็จะมี option ให้เขาเยอะกว่าว่าแบบอ่ะมีไปแค่5อันพี่เลือกมาเลยพี่จะเอาอันไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ
อ่า
นึกออกปะ
สมืมุติเหมือนคำว่าของหวานแต่ไม่ให้พูดคำว่าหวานอะไรอย่าง
ม
อะไรแบบนั้นเราก็จะแบบไปละมุนรสชาติอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
นั้นปะอ๋อ เออ
แฮมเริ่มเขียนที่เป็นหนังสืออะ
อืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
อือฮึ คือจริงๆอ่ะมันก็เริ่มทำมาตั้งแต่ช่วงม.6 ช่วงแบบต้นปีหนึ่งอ่ะก็คือเหมือน release เล่มแรกปล่อยเล่มแรกไป
อ่า
อืม
งานเล่มนั้นก็คืองานที่เก็บมาจากพวกแบบ Storylog หรืออะไรเนี้ยส่วนใหญ่มันเป็นงานเก่าที่เอามารวบรวมแล้วก็
อืม
release เป็นหนังสือเล่มแรกก่อนก็มีช่วงจำไม่ได้ปี2หรือปี3เลยสักอย่างก็ออกอีกเล่มนึง
อ่า
อืม
อืม
แล้วหลังจากจบจากนั้นก็ไม่ได้เขียนเลยจนกระทั่งมาเป็นเล่มรวมตอนออกจากงานแรกไปแบบ
อืม
อ่าอ่า
ช่วยคือนอกจากทางเขียนเล่มเดี่ยวแล้วมันก็มีแบบไปเขียนเล่มรวมกับเหมือนพี่นักเขียนคนอื่น
อืมอืมอืม
เออ
ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบมีออกมาปะปลายบ้างแล้วก็เพิ่งจะมาออกเล่มใหม่ใ
พูดถึงหนังสือเล่มแรกกับเล่มปัจจุบัน
เว้ย
โชว์หน่อยไหม
เอาเลยเหรอ
เอามาด้วยนี่นิดหนึ่งป่ะ
แม้คำถามอื่นไม่ถามแล
นิดห้นึ่ง
ว
นี้เล่มแรกชื่อเล่มว่าขอบคุณที่ผ่านเข้ามาแล้วขอโทษที่รักษาไว้ไม่ได้ มันเศร้าอะไรอกหักมาว่าตอนนั้น
มัธยมมหาลัย
จำ feel ตอนนั้นได้อยู่ปะ
เออเออ
คือจริงๆอะในเล่มเนี้ยมันก็ไม่ได้มีแค่ความรักหรอกมันก็มีแบบหลายๆอย่างเป็นความคาดหวังที่เรากดตัวเองไว้คือต้องเข้าใจว่าเด็กม.6
อืม อืม
มันจะเครียดเรื่องอะไรวะนอกจากกูจะสอบติดไหมอะ
อืมอืม เออ
เออ
นึกออกปะคือมัน
เออ
เออ
ก็จะมีบาง part ที่แบบมีรวมเรื่องนั้นไว้แล้วก็แบบเรื่องความรักอะไรคือตอนเรายังเด็กอะรักมันก็คือ
อืม อืม
อืมอืมอืม
ทางโลกปะวะนึกออกไหม
อืม
วิรักเอยเตยหอม
อืมเออ
แล้วไอ้ใจหอมมันก็จะรู้สึกว่าแบบ
เออ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โหถ้ากูขาดคนนี้ไปกูตายแน่ๆเลยทั้งที่แบบกูก็อยู่มาถึงทุกวันนี้ก็ไม่ตายนี่
เออ
เออก็ปกติ
เออ
นึกออกปะ
ก็ไม่เป็นไร
นี่เออเออ
มันก็จะเป็นแบบ
เออ
feel นั้นมากกว่ามันก็อาจจะ
อืม
อืม
ตอบโจทย์บางคนในช่วงชีวิตนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอออ่ะ
อืม
แล้วมาเล่มปัจจุบันล่ะ
เล่มปัจจุบันมันชื่อว่าเราต่างเคยทิ้งบางสิ่งไว้แล้วมันไม่เป็นไรเลยคือแว็บแรกที่คนได้ยินอ่ะคนจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักเปล่าวะมันดูแบบฉันเคยทิ้งใครสักคนไปแต่ก็ไม่
อืม เออเออเออ
เออเออ
เป็นไรหนีก็อยู่ได้แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่หรอกคือจริงๆอ่ะแฮมเขียนเล่มนี้ด้วยความรู้สึกที่ว่าพอยิ่งโตอ่ะการเติบโตมันยิ่งบีบบังคับให้เรา
เออ
อืม
ปล่อยบางอย่างไปในทุกช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นแบบความหวังความฝันหรือว่าคนในชีวิตนึกออกปะ
อืมอืม อืม
จริง
คือย้อนกลับไปมองอ่ะสักปีที่แล้วอ่ะเราจะตกใจมากเลยว่าแค่ปีนี้กูเหลือคนในชีวิตเท่านี้เองเหรอวะแล้วคนที่สนิทเมื่อปีที่แล้วบางทีเราก็ปล่อยเขาไปแล้วแต่คือ
อืม
เออ
สุดท้ายแล้วอ่ะเราเก็บทุกคนไว้ในชีวิตไม่ได้อยู่แล้วมันก็เลยออกมาเป็นคำว่าเราอาจจะเคยทิ้งอะไรไว้แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเลือกกลับมาแบบกอดหรือว่าประคองสิ่งที่ยังเหลือไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นไรนี่มันก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปอะไรอย่างงี้
อุ้ย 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 อุ้ย
ตอนเนี้ยกูไม่เหลือเพื่อนแล้วนะ เหมือนว่า
ปล่อยเกิน
ถ้าปล่อยไปอีกอ่ะ
ปล่อยเกิน
ปล่อยเกิน
จะไม่เหลือแล้วนะ
แม
เออ่ ฮะ
อย่าเพิ่งปล่อยฉันไปเอาฉันไว้
อ๋อโอเค
อ่าอ๋อโอเคโอเค
ก่อน
โอเคโอเค
ยังอยู่ตรงนี้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อ่ะ
อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้น
เออ อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆส่วนใหญ่อะจะเป็นกดดันตัวเองมากกว่าแต่ว่าคือส่วนใหญ่คนอ่านอะเขาจะไม่คาดหวังอะไรกับเราเลยคือมันจะมีช่วงที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่อารมณ์เขียนฉันก็จะหายไป
อ๋อ
แอคเขาก็จะล้างไปแบบ2 เดือน
อ๋อ
อย่างนั้นเลยนึกออกปะคือฉันแค่รู้สึกว่าทุกครั้งที่เขียนออกไปมันคือออกมาจากข้างในจริงๆมันไม่ใช่แบบ
อ๋อเราก็ไม่
อืม
อยากจะเขียนก็เขียนเพื่อรักษาคอนเทนต์ทุกวันฉันต้องลงทุกวันอังคารวันศุกร์วันไม่
อืม อ่าอ่า
อ๋อ
ฉันลงทุกครั้งที่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากลงพูดกันตรงๆว่าจริงๆแล้วการเขียนอ่ะมันเป็นเหมือนไดอารี่เล่มใหญ่ของฉันนึกออกปะคือด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเล่าเรื่องตัวเองให้เหมือนแบบคนรอบข้างหรือว่าคนที่บ้านฟังเท่าไหร่
อืม
จริง
รู้สึกว่าชอบจัดการตัวเองมากกว่าซึ่งวิธีจัดการกับตัวเองคือการระบายความเครียดออกไปในการเขียนหรือว่าระบายความรู้สึกออกไปในการเขียนอะไรเงี้ยซึ่งในบางครั้งมันก็กลายเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างเรากับคนอ่าน
อืม อ่า
เพราะว่าพูดกับคนอ่านตลอดว่าบางทีงานของเรามันอาจจะไม่ใช่งานที่ไปหาเขาแล้วก็กอดเขาแบบอุ้ยอยากร้องนะอย่างเงี้ยไม่ใช่
อืมอืมอืม
อืมอืม
แต่งานของเรามันจะเป็นงานที่ก็ร้องก็นั่งร้องไปด้วยกันนั่นแหละก็คือ
อ๋อ
อืม
แบบให้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่แย่คนเดียวแล้วมันก็มีเราเหมือนกันที่ก็อยู่ในจุดนั้นแล้วก็มาทำให้คนอ่านเขาอ่านแล้วรู้สึกว่าอ๋อมันออกมาจากข้างในจริงๆก็คือเหมือนทุกครั้งที่สมมติว่าฉันหายไปแล้วฉันกลับไปเนี่ยฉันก็จะโพสเหมือนแบบขอโทษที่มาช้าแต่ก็แบบยังอยู่นะอะไรเงี้ยทุกคนก็จะเหมือนมี
อืม อืม
feedback มาแค่ประมาณว่าไม่เป็นไรเลยส่วนใหญ่มันเป็นพลังบวกให้กันและกันมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ว้าว
อ๋อ
มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า ทุกคนกดดันส่วนใหญ่จะเป็นกดดันตัวเองมากกว่าว่าเราอยากทำให้มันได้ดีกว่าครั้งที่แล้วแต่ว่า
อ๋อ
อืม
สุดท้ายมันก็จะกลับมาคิดได้ว่าแบบช่วงวัยแต่ละช่วงอ่ะมันก็จะต่างกันไปอ่านหนังสือเล่มแรกกับอ่านหนังสือเล่มปัจจุบันมาเปิดอ่านอ่ะคือเหมือนคนละคนกันเขียนด้วยซ้ำเราในช่วงชีวิตหนึ่งก็จะเขียนได้อย่างหนึ่งทุก
อืม อืม
อืม
ครั้งมันก็จะเป็นแบบนั้นมันก็เลยแบบ
อืม
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหรือคาดหวังอะไรมากมายขนาดนั้น
อืม โอเคอ่ะวกกลับมา
ใช่
part ปัจจุบัน
วกกลับมาเออ
ได้
เราทำงานสาวเอเจนซี่
อืม
เออ
การทำงานในเอเจนซี่สำหรับเราตั้งแต่อะฝึกงานก็แล้วทำงานที่แรกก็แล้วปัจจุบันก็แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็เป็นอีกวงการที่หนักเหมือนกันนะ
อ่า
<laughs> ทั้งงานหนักทั้งกดดันอะไรเงี้ยคือเชื่อว่าทุกงานอ่ะ
อืม อืม อืม
มันมีความยากความต้องใช้ skill specific ของแต่ละงานอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
ซึ่งเอเจนซี่ก็เป็นอีกวงการหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าคนมันไม่ได้รู้สึกว่าลิงก์จริงๆอ่ะก็อาจจะอยู่ไม่ได้กดดันต่างกันไปทั้งเนื้องานทั้งลูกค้าทั้งเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเลือกได้ก็อยากให้ทุกคนเลือกที่งานที่มันกดดันแค่ภายนอกอยากให้คนในองค์กรมันแบบ
อ๋ออ๋อ
toxic กับใจเราดีกว่า
เอ้ย
โห
หุย
ที่แอบได้ยินว่าแฮมมีเรื่องสนุกสนุก
เออ
ตอนทำงาน
ชวนเมาชวนเมาหน่อยสิ
ชวนเมานิดนึง
เชิญเมาส์หรอคือเอาจริงมันไม่ใช่เกี่ยวกับการทำงาน 100%
เออ เออเออ
เออ
มันเกี่ยวกับตัวฉันมากกว่า
เออ
อ่า
คือเราต้องเข้าใจว่าอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญของการทำงานคือมูเตลู
อืม อ่า
นึกออกปะ
คุ้นคุ้น
ถูก
คืออะไรคือเราต้อง
เหตุการณ์คุ้นคุ้น
ไปไหว้ป่ะขออย่างงู้นขออย่างนี้ขอให้งานราบรื่นนู่น
เออ
เออ
นี่นั่น
เออ
เออ
ปูพื้นฐานก่อนฉันปูพื้นฐานอีกแล้ว
เออ
ส่วนตัวแล้วเป็นติ่งเกาหลีตัวยงนะคะคน
เออ
เออ
ที่เป็น bias คือมาร์คลี
เออ
NCT เนาะ
เออ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าการทำงานในเอเจนซี่เนี่ยเราเป็นก้าวหนึ่งที่เราอาจจะใกล้เขามากขึ้นปะวะมันก็หวังอ่ะนึกออกไหม
อืม
ระหว่าง
เออระวัง
แม่
ลึก
เออ
หนูก็รู้สึกว่าณเดชน์ก็เคยถ่าย
ลึก
เอ
เอ
แล้ว
้
อ
เจมส์จิก็เคยเจอแล้ว
ย เอ้ย
มาร์คลีมันจะแค่ไหนกันวะ <laughs> ขอเลยเมื่อปลายปีที่แล้วขอนะคะเป็นไปได้ปีหน้าขอให้ได้ทำงานกับมาร์ค
เออ
ว่าขอเลยปึ้งเปิดต้นปีมาหัวหน้าทักมาแฮมเราอ่ะได้ทำงานกับศิลปินเกาหลี ก็
ว้าย
ฮะฉันก็คิดในใจเชี่ยหรือเปล่าแล้วก็พิมพ์ว่าใช่เนี่ยเขามาแล้ว
ขนลุก
account นี้มาเราจะได้ทำงานกับมาร์ค
เฮ้ย
เฮ้ยปีหน้าขอให้ได้ทำงานกับมาร์ค
มาร์ค
มา
GOT7
จบ
คือฉันบีบฉันอาจจะบีบไม่ตรงปกอะ
เธอพูดว่าแค่มาร์กเหรอ
เป็นไปได้ปีหน้าขอให้ได้ทำงานกับมาร์ค
ใช่ฉันก็ขอว่าฉันขอให้ฉันได้ทำงานกับมาร์คก็ออกมาเป็นพี่มาร์คGOT7
ก็มาไง อ๋อก็ถูกก็
ไม่แต่
ก็
มาถูก
ฉันก็ไม่แต่ก็ดีใจนะก็ถือว่า
มาร์กปะ
เออ
เหมือนแบบมันก็เป็นอีก port หนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันได้ทำงานกับดาราเกาหลีที่ฉัน
จริงๆคือ
เออ
ชอบ
มันใกล้
ใช่
มันเกาหลี
มันเกาหลีมันถูก
เกาหลีม
มันมาร์ก
มันเกาหลีมันมาร์ค
า
มันอีก
แต่ว่า
มันอินเตอร์เหมือนกันเออ
นิดนึง
อีกนิดนึงแต่ฉันบีบไม่ครบก็เลย
เออ
จริงๆเทพอะเลิศนะอันนี้บอกได้ไหมคะ
เฮ้ยท่านมอบประทานมาถูกแล้ว
อันนี้บอกได้ไหมคะที่ไหน
พิกชิพิกัดมู
องค์พ่อค่ะองค์พ่อพระพิฆเนศห้วยขวาง
อ๋ออุ๊ย
ต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้รู้จักกันนะนึกออกปะเรารู้จักกันผ่านตัวหนังสือและออนไลน์ซึ่งในนั้นมันไม่มีหน้าฉันด้วยซ้ำนึกออกปะแล้วหลายๆครั้งเราก็จะได้รับข้อความดีๆข้อความใจดีจากเขาอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยขอบคุณมากเลยนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนบางคนเขาก็พูดว่าเขารักเรามากเลยนะทั้งที่เราไม่เคยเจอกันรักเราทั้งใน part ที่แบบเป็นนักเขียนหรือว่า
อืม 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 อืม
อืม
เป็นแค่พนักงานบริษัทหรือว่าแม้แต่เป็นติ่งเกาหลี
อืม
อืม
อะไรเงี้ยเขา appreciate เราอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องที่จำได้แม่นมากที่สุดเลยคือวันนั้นใช่ปะเป็นเช้าของวันหนึ่งแล้วก็มีแบบเหมือน
อืม อืม
message มันเด้งเข้ามาในข้อความ IG อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันเป็น message ที่ส่งทิ้งไว้ตั้งแต่แบบเมื่อคืนมันก็มีคนคนหนึ่งพิมพ์มาหาเราแบบเป็น paragraph เลยยาวมากอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
เขาว่าเกือบจะตัดสินใจทำอะไรที่มันไม่ดีต่อตัวเองไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
แต่ว่ามันบังเอิญมีข้อความอันเนี้ย run ไปพอดีเขาไม่รู้จักเราหรอกไม่เคยอ่านงานเรามาก่อนด้วยแต่แค่รู้สึกว่าขอบคุณที่ข้อความนั้นมันทำให้เขาไม่ได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งสำหรับเราตอนนั้นคือรู้สึกว่า โห งานงานนึงมันทำงานได้ขนาดนั้นเลย
อืม
อืม
หรอวะนึกออกปะคือด้วยความที่เราเป็นคนเขียนเราไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วพยายามคาดหวังให้น้อยที่สุดเพราะว่าความคาดหวังมากๆจากตัวเองมันทำลายตัวเองอะนึกออกปะแค่รู้สึกว่าทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารักแล้วเราอยากให้ใครสักคนที่มาอ่านมาเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวเขาไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม
มันก็มีคนที่ได้รับสารนั้นจริงๆฉันก็รู้สึกปลื้มใจ้นึกออกปะแล้วด้วยความที่เป็นคนไม่ได้ออกหนังสือบ่อยอะไรเงี้ยงานหนังสือรอบล่าสุดอะไรเงี้ยมันก็แบบมีแบบผู้ชายเลยอะเป็นผู้ชายแบบแมนๆกำลำๆคือฉันก็
อืมโอ
เออ
เป็นคนที่ดูลักษณะภายนอกไม่อ่านงานกูอย่างเงี้ยเอางี้ดีกว่า
เออเออเออ
เออ
เราก็ไป stereotype เขาแต่ว่าหมายถึงว่าส่วนใหญ่งานคนอ่านเราก็จะเป็นเหมือนผู้หญิง
อ่
อ่
เด็กๆแล้วแบบรุ่นเดีย
า ไม่เรา
า
วกันอะไรอย่างงี้
อ่า
คือมัน
นึกออกปะ
อ่า
ไม่ใช่แบบอันนี้หรอกเขาเรียกว่าเหมือนมัน
แนวดีกว่า
แนว target
เออ
แนวทาง
เออ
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 target
target
คือคนที่ไม่ได้ดูเป็น
เออ
target เรา
เออ
เขาก็มาเว้ยตอนแรกคิดในใจว่าสงสัยก็คือซื้อในงานแล้วก็เห็นมีนักเขียนพอดีแล้วก็มาเซ็น
อ๋อ
เออเออเออ
แต่ว่ามึงเขาหยิบหนังสือทุกเล่มที่กูเขียน5เล่มอ่ะทั้งเล่มรวมเล่มเก่าเล่มใหม่
เออ
แล้วแบบบอกมาว่าเนี่ยมาจากรังสิตมาที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์
หุย
รู้ว่าเราออกงานไม่ได้บ่อยนึกออกปะ
อืมอืมอืม
เออ
เขาก็แบบเนี่ยเก็บมาตั้งแต่เล่มแรกเลยแบบช่วยเซ็นให้ได้ไหมแบบ5เล่มคือวันนั้นโหมันแบบขนาดนั้นเลยเหรอพูดกันตรงๆมันยังเป็นคนที่ตัวเล็กมาก
อืม เออเออเออ
อ่าอ่า
ในวงการเขียนหนังสือนึกออกปะ
เออเออเออ
อืมอืม
แล้วก็เหมือนพอมีคน appreciate เรามากขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าโหมันไม่ใช่แค่เราที่ให้เขา
อืม
คนลุกเลยเหรอ
เนาะ เขาก็แบบให้อะไรเรากลับมาเยอะเหมือน
เออ
เออ
กัน
อืม
คือบอกตลอดว่างานมันจะอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคนอ่าน
อุ้ย
นึกออกปะ คืออีคนเขียนก็เขียนไปเหอะแต่
คนลุก
จริง
ว่ามันหายากมากเลยนะนักอ่านที่มาอ่านเราแล้วเขารู้สึกว่าโหเขายกให้เราเป็นนักเขียนคนโปรดเนี้ยคือมันเวอร์มากเลยอะฉันแค่รู้สึกว่ากูเป็นใครวะทำไมกูถึงแบบได้รับความรักแบบเยอะมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยนึกออกปะซึ่งก็ขอบคุณมากๆตลอด
อืม เออ อื มอืม
คุณเก่งนะ
ฉันก็แบบ
คุณเก่งมากจริงๆนะ
ขอบคุณ
ศิลปินไง
อุ้ย
เขาไม่
ศิลปิน
เวอร์
ได้วัดกันที่ยอดวิว
ใช่
เขาไม่ยอมไปกันที่ยอดวิว
คือเชื่อว่าคนก่อนๆที่ออกมาเขาคงให้กำลังใจเอ้ยถ้าสมมติสับสนให้ไปทางนู้นนี้นั้นมาหลาย
อืม
อืม
คนแล้วจะขอพูดอีกแง่มุมแล้วกันรู้สึกว่ามันเป็นพอยที่ first jobber มันไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับแฮมแฮมเคยทำแล้วมันดีกับตัวเอง
อืม
ก็คืออย่ากลัวการที่จะลาออก
อืม
อุ้ย
คือมันอาจจะดูเป็นคำที่รุนแรงโหเพิ่งได้งานไม่รู้เลยซ้ำว่าถ้าลาออกแล้วจะเอาอะไรกินอะไรเงี้ยแต่ว่าสุขภาพจิตที่เสียไปอะราคามันแพงกว่าทุกอย่าง
อืม อืม
คือมันเป็นสิ่งที่เอากลับคืนมายากมากก็เลยอยากบอกทุกคนว่าคนที่กล้ามันไม่ใช่แค่กล้าเริ่มแต่มันคือการกล้าก้าวออกมาจากสิ่งที่เริ่มไปแล้วด้วย
อืม
เอาจริงมันเป็นความกล้าที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะกับการที่ต้องหยุดทำอะไรสักอย่างที่เราเริ่มไปแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรารู้ตัวว่ามันไม่ใช่อ่ะก็ให้รีบหยุดดีกว่าถ้าสมมติว่าเราอดทนทำอีกสักปี2ปี3ปีกว่าจะเราจะได้หยุดเพื่อไปเริ่มอีกสิ่งอ่ะมันก็เสียเวลาไปเยอะแล้วเนอะนั่นคือเหตุผลที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เสียดายเลยที่ฉันเคยลองเป็น
อืม อืม อืม
planner หรือว่าฉันเคยลองเป็น
อืม
AE แล้วค่อยกลับมาเป็นแบบครีเอทีฟอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราแค่คิดว่าสุดท้ายแล้วพอมันเจอสิ่งที่ใช่กับเราจริงๆอ่ะเราจะรู้ว่าไอ้ทุกอย่างที่เราเคยคิดว่ามันไม่ใช่มันเสียเวลามันสอนเรามาทั้งหมดเลยเว้ย
อืมอืม
เราก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเพราะงั้นการลาออกไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ไม่ใช่ความผิดพลาดด้วย
อืม
นี่แค่รู้สึกว่ามัน ลองดูมันจะได้แบบจะได้เข้าใจไหม
เออ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
อะไรคือการมองหน้าแล้วก็บอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เออ
ลองดู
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 เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เออ
แล้วต้องยังไงดี
เราจะ
ไม่ใช่แต่เขาหาว่าฉันเป็นคนชักชวนคนเธอไม่ใช่แต่ว่าแค่อยากบอกจริงๆอะไรเงี้ยเพราะมันก็เป็นเรื่องยากนะไม่ใช่
เออ เออ เออ
ถูก
อืม
ตอนนั้นที่ฉันรู้สึกว่าฉันตัดสินใจลาออกมันก็เป็น part ที่ยากของฉันเหมือนกัน
ให้แฮมฝากผลงานฝาก
ช่องทางต่าง่
ตางๆ
ฝากด้วยนะคะ Octobrae ค่ะ OCTOBRAE ตอนนี้จะ
ๆอืม
active หลักใน IG แล้วก็เล่มใหม่เพิ่งปล่อยมาเราต่างเคยทิ้งบางสิ่งไว้แล้วมันไม่เป็นไรเลยค่ะก็หาซื้อได้หลากหลายช่องทางเดี๋ยวจะแปะไว้ใน
อ่า อืม
description
เออ
อุ้ย ไม่เอาขึ้นตรงนี้ด้วย
Shopee Lazada อมรินทร์ออนไลน์ได้หมดเลย
เออ affiliate
Affiliate ได้
affiliate
Affiliate ได้
เอาไหม
10%น่าสนใจ
TikTok ได้ไหมคะ
ติ๊กไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ปักตะกร้าให้หน่อย
ไม่แน่ใจปัตตะกร้าค่ะปัตตะกร้า
เออ
เออ affiliate
affiliate ได้
ลองไปอ่านดูได
เอ้อ
ถ้ายังไม่รู้ว่าตัดสินใจซื้อดีไหมก็ลองไปอ่านแบบออนไลน์ก่อนได้ว่าแบบเออชอบแนวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเราจะคลิกกัน
เออ อืม
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมาเป็นผู้อ่านที่คลิกกับคุณออโตแบร์
แล้วเป็นผู้อ่านที่คลิกกันได้
ใช่ ถูกลองดูเข้าใจ
เออ ลองดู
ลองดู
ไหม
เออ
วันนี้ขอบคุณแฮมมากๆขอบคุณแบบขอบคุณจากใจ
คุณมา เออ
ขอบคุณจากใจ
ซื้อหนังสือสิ
จริง ฮะ
ซื้อเดี๋ยวซื้อ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จริงลองดู
แซว
ลองดู
เข้าใจ
ลอง
เข้าใจไหม
ไหม
ดู
กูชอบว่ะวันนี้
เออ
โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะค
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะฝากติด
ะ
ะ
ตามพวกเราด้วยฝากเป็น
กดไลค์กด subscribe
ฝาก Mitrchit ด้วยนะคะรายการดีๆคำแนะแนวก็คือเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่แบบน้องๆดูหรอกใครก็ดูได้ฉันรู้สึกว่า
อุ้ย อุ้ย
ใช่ไหม
First Jobber ที่รู้สึกว่าหลงทางอะไรเงี้ย
จริง
เออ
ก็อาจจะมาเมาๆทักมาเมาก็ได้พรุ่งนี้ให้คำปรึกษาเก่งลองดู
ใช่ไหม ฮะลองดูเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
คอมเมนต์มาได้นะใครที่ติดตามแฮมอยู่
เออ
จริงๆคอมเมนต์มา
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้ลองดู
คอมเมนต์มาได้ลองดู
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมกูว่าวันนี้
เออ ไม่รู้
ลองดูโอเควันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ลองดูเข้าใจไหม
ลองดู
Subscribe กดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะ
ลองดู
เข้าใจไหม
ช่วงคำคมเติมไฟ
คำคมเติมไฟ
ลาออก ลองเลย เข้าใจมั้ย
ลองดู
<laughs> ลองดู
ลองดู
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมเออ
เออ
เห็นไหม
เห็นไหม
เอ
แบบนั
เออหลากหลาย
้น
อ
หลากหลายอยู่แล้ว
ดูแล้วแล้วตอนไปเหนือแรกๆเขาจะช็อกอะไรปะ
คือหลายอย่าง
เออ
คือแบบ
อัน
เออ
หลายอย่างคือเพื่อนที่เป็นชาวเหนือกันอะ
เออเออ
เขาก็จะพูดคำเมืองกันไงมึงเข้าใจป่ะเราเข้าไปครั้งแรกก็งงฉันค่อยขอเอ่ยชื่อแล้วกันว่าเป็นใครฉันจำชื่อมันได้ด้วยซ้ำชีก็หันมาถามฉันว่าปากกามีไหนอะฉันก็ตอบว่าไม่มี
เออเออเออ
อ๋อ
เข้าใจว่ามึงก็กูไม่รู้ว่ามีไหนมันแปลว่าแบบอยู่ไหนหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะฉันก็แบบว่าไม่มีแล้วเหมือนเขาก็มองหน้ากูแบบอะไรอะอย่างเงี้ยนึกออกปะประมวลผลแล้วว่าแบบเป็นคนที่ไหนวะอ๋อคนกรุงเทพอะไรเงี้ยเชียว
เออเออ เออ อ๋
อ๋อ
ค่อยแบบอ๋อถามว่าปากกาอยู่ไหนอะไรเงี้ย
อ
เออ
อ๋อเออ
อ๋อ